สมมุติว่าเด็กคนนี้คือลูกของท่าน แล้วนี่ก็บุหรี่ที่ท่านอัดเข้าปอดทุกวัน แค่ลูกของท่านอยู่ใกล้ๆเจ้านี่ เขาก็เป็นอย่างนี้แล้วครับ ข้างนอกยังเห็นภาพขนาดนี้ แล้วข้างในตัวคุณล่ะ อย่างนี้ต้องจัดการ บุหรี่ทำร้ายทั้งคุณและคนใกล้ชิด เลิกบุหรี่วันนี้
ดูแลตัวเองทุกวันแล้ววางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนต้นไม้เจ้าหน้าที่ตำรวจกู้ภัยตราดตรวจสอบไม่พบคนเจ็บ เกิดเหตุบ้านไม้อายุกว่า ห้าสิบ ปีถล่มทั้งหลัง เด็กชายวัย สิบ ปีบาดเจ็บหนึ่งราย ททท.ตราดเผยฤดูท่องเที่ยวห้องพักถูกจองเกือบเต็ม ชี้ปี ห้าเก้า รายได้ท่องเที่ยวพุ่ง สองหมื่นสามพัน ล้านบาท ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนต้นไม้เจ้าหน้าที่ตำรวจกู้ภัยตราดตรวจสอบไม่พบคนเจ็บ ที่สะพานบางพระบริเวณวัดโยธานิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดตราดเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนต้นไม้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายหลังรับแจ้งจึงประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์สภาพติดอยู่กับต้นไม้ริมถนนแต่ผู้บาดเจ็บซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดพยายามค้นหาแต่ไม่พบพบเพียงรอยเท้าคาดว่าเป็นของผู้บาดเจ็บแต่อาจจะมีพลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลแล้วจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงนำรถจักรยานยนต์ไปเก็บไว้ที่สภ.เมืองตราดเพื่อรอญาติหรือผู้บาดเจ็บติดต่อรับรถคืนต่อไป เกิดเหตุบ้านไม้อายุกว่า ห้าสิบ ปีถล่มทั้งหลัง เด็กชายวัย สิบ ปีบาดเจ็บ หนึ่ง ราย เมื่อเวลา แปดนาฬิกาวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองตราดได้รับแจ้งว่ามีบ้านประชาชนถล่ม มีผู้ได้รับบาดเจ็บ หนึ่ง ราย หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ บ้านเลขที่ แปดสิบหก และ เก้าสิบสอง ของนางวรรณาสมปรางอายุ เจ็ดสิบ ปี ชุมชนโพกไผ่เขตเทศบาลเมืองตราด พร้อมประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเดินทางไปรับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบบ้านไม้ชั้นเดียวแบ่งเป็นสามห้องถล่มลงมาทั้งหลัง ส่วนผู้บาดเจ็บญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาตัวเรียบร้อยแล้ว ทราบชื่อคือเด็กชายธีรพัฒน์แสงจันทร์อายุ สิบ ปี ศีรษะแตก จากนั้นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาตราดได้เข้าตัดกระแสไฟฟ้า เนื่องจากมีสายไฟฟ้าถูกบ้านทับ นางยีเจริญสุขเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า บ้านหลังที่ถล่มลงมานั้นเป็นบ้านพักของโรงเลื่อยไม้โภคภัย เป็นบ้านพักไว้สำหรับคนงานซึ่งมีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี โดยช่วงเวลาเกิดเหตุประมาณ เจ็ดนาฬิกา ตนเองได้ยินเสียงเหมือนไม้หัก จากนั้นบ้านทั้งหลังก็พังถล่มลงมาต่อหน้า จึงตะโกนเรียกเพื่อนที่อยู่ใกล้เคียงให้ไปช่วยคนที่อยู่ภายในได้ทั้งหมดสองคน คือเด็กชายธีรพัฒน์และผู้สูงอายุอีกหนึ่งคน นางสาววรรณากล่าวว่าช่วงที่เกิดเหตุตนเองออกไปทำงานแล้ว โดยบ้านหลังนี้นอกจากตนเองพักอาศัยอยู่ยังมีสามีและหลานอีกสามคนอยู่ด้วยกัน โชคดีที่ทั้งหมดไม่ได้รับอันตรายมากนัก และหลังจากเกิดเหตุครอบครัวของนางวรรณาได้ขนทรัพย์สินทั้งหมดออกจากบ้าน พร้อมกับไปอาศัยอยู่กับญาติชั่วคราวเพื่อรอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป
เป็นยังไง
ตอนมันล้มอ่ะตอนมันล้มอ่ะมันล้มช่วงประมาณเจ็ดโมงกว่า
ตอนล้มมันก็ลั่น เออเล็ก
เจ็ดโมงกว่าเกือบแปดโมงแล้วเราเรานะเราแปดโมงเนี่ย
เราเรา เราเล่าให้ฟังเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงมันมี
เดี๋ยวยีนั่งตรงนี้น่าจะรู้ว่าตอนมันถึงมันล้มอ่ะบอกเขาว่าไป
ไม่รู้กี่โมงก็ไม่รู้กันเลยดูในกา
แล้วเกือบ
เออเออ
เนี่ยเราแปดโมงเนี่ย
เออประมาณแปดโมง
เออไม่เป็นไรครับเอา
แปดโมง
เออ
เวลาไม่ต้องอะไรเอาเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นมันเป็นยังไงใครอยู่ยังไงบ้าง
แปดโมงกว่า เออ
รู้อยู่ตายคนแล้วก็ลูกชายแล้วลูกชายเข้าไปช่วยตามไอ้นี่ก็วิ่งเข้าไปเข้าไปไม่ทันอันนี้ก็เลยตานั่นแกก็
แล้วก็หนูอยู่
ลูกชายอุ้มออกมา
อืม
เออแล้วก็บานก็หลั่นเป๊ะๆจะเอาเข้าไปไอ้บอกไม่ต้องเข้าไปไปเดี๋ยวก็ มันก็ได้ล้มมาอีกเนี่ย
ครับ
เออ
ก่อนถล่มมันมีอะไรบ้าง
ฮะ
ก่อนถล่มมันมีพายุมีลมมีอะไรไหม
ไม่มีอะไม่มีอะไม่มีอะหลั่นเฉยๆ
อืม อืม
หลั่นแล้วมันก็ไปเลย
มันน่าจะมาจากอะไรครับ
ฮะ
ที่ถล่ม
ไม่รู้มันมาจากไหนบ้านมันปลวกมันกินแล้วมั้งเนี่ย
เสามันขาด
อืม
มันมีเสามันขาดตรงเนี้ยเนี่ย
เสามันขาดต้นหนึ่ง
มีเสามี
อืม
เสามันขาดเกลี้ยงเลยอะ
นั่นเนี่ยมันขาดมันล้มไปตรงเนี้ยเนี่ย
อืมบ้านบ้านหลังนี้มันกี่ปีแล้วครับ
เอ๊ะฉันก็ไม่รู้อ่ะ
ตกประมาณ
ฉันเพิ่งมาอยู่อ่ะ
ราวห้าสิบกว่าแล้ว
เออ
ประมาณกี่ปีครับ
ห้าสิบ
หาสิฟ้า
ห้าสิบกว่าตอนนั้นเขาว่าสี่สิบกว่า
เออหาสิฟ้า
อืม
โอ้อยู่นานแล้วนะ
ห้าสิบกว่า
เออนานอ่ะ
หลังเนี่ย
มันเคยมี
เพราะฉันเพิ่งมาอยู่
อยู่กันหลายคนแล้วออก
มันดังมันลั่นอะไรมาก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคย
อ๋อคือวันนี้ก็นั่นก็เลยล้มเลย
เออไม่เคย เออแล้วบ้านหลังนั้นเขาก็อยู่นี่ลั่นเลยก็ไปเลยลั่นเป๊ะเป๊ะเป๊ะก็เลยไป
เอาเป็นไงหัวหัวไปโดนอะไรลูก
เป็นไงบ้าง
หัวโดนบ้านมันทับ
เหรอแล้วตอนมันล้มมันล้มแล้วใครอยู่ในบ้านกี่คน
ตา มีตาแล้วก็หนูอยู่ในห้องนี้
เหรอ
กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ครับ
แล้วมันล้มเลยใช่ไหม
ล้มมา
แล้วหนูออกมาไง
หนูก็วิ่งไปช่วยตาแล้วนี่ก็หล่นมาใส่หัวหนู
อืม
เขาก็มาช่วยตาออก
อยู่กันสองคน
มีพี่ฝ้าย ยาย หนู พี่นุก แล้วก็ตา
อืมแล้วมีใครเป็นอะไรไหมตาเป็นอะไรไหม
ตาไม่เป็นไรเลย
อืมโอเค
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ททท.ตราดเผยฤดูการท่องเที่ยวห้องพักถูกจองเกือบเต็มระบุปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รายได้ท่องเที่ยวตราด พุ่ง สองหมื่นสามพัน ล้านบาท นางสาววรรณประภาสุขสมบูรณ์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดเปิดเผยว่าช่วงฤดูการท่องเที่ยวของตราดพบว่ามีนักท่องเที่ยวได้มาจองห้องพักค่อนข้างแน่น คาดว่าถึงเดือนธันวาคมนี้ห้องพักน่าจะเต็มทั้งหมด อย่างไรก็ตามหากท่านที่ต้องการเดินทางมาท่องเที่ยว และประสบปัญหาหาที่พักไม่ได้ ทางททท.ตราดจะดำเนินการประสานให้ โดยคาดว่านักท่องเที่ยวจะเดินทางมายังจังหวัดตราดมีมูลค่ามากกว่า สองหมื่นสามพัน ล้านบาทในปีหน้า เพราะนักท่องเที่ยวรู้ถึงคุณค่าของการท่องเที่ยวของจังหวัดตราด ขณะเดียวกันตราดก็มีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวหลายโครงการ
ก็ได้มีการพูดคุยกับทางโรงแรมนะคะตามเกาะเป็นหลักนะคะก็จะมีรับแจ้งกันว่าการจองห้องพักค่อนข้างจะหนาแน่นมากโดยเฉพาะจนถึงธันวาเนี่ยห้องพักค่อนข้างที่ใกล้เต็มแล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามมาเถอะค่ะททสำนักงานตราดเราจะโทรไปคุยกับทุกโรงแรมในจังหวัดตราดเพื่อที่จะ ดู เอ่อ ดูว่าโรงแรมไหนที่ยังมีห้องพักยังเหลือนะคะ เอ่อ ท่านถามมาที่เรา เราก็จะสามารถบอกได้ว่าท่านควรจะไปที่ตรงไหนที่จะได้ห้องพักนะคะ เราจะมี list มาหมดเลย ให้โรงแรมค่อยๆทยอยถามเข้ามา จนกว่าโรงแรมจะเต็มจริงๆ แล้วเราจะแจ้งว่าโรงแรมเราเต็มแล้ว เพราะที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวตลาดระดับบนที่เรียกว่าเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวทั้งต่างประเทศและในประเทศค่ะ
คาดว่าจะมีเงินหมุนเวียนนักท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหน
มากกว่า สองหมื่นสามพัน ล้านค่ะนะคะ ที่จะมีเงินหมุนเวียนใน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เราก็จะมีกิจกรรมดีๆ หลายๆกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นว่า เอ่อ งาน Sea Sand Song นะคะ เอ่อ ที่เกาะช้าง งาน เอ่อ Unseen Ultra Trail ที่เกาะช้าง แล้วก็มีงาน Low Carbon Holiday ที่เกาะหมาก แล้วก็มี เอ่อ งานตราด The Angel Island ซึ่งเราจะระดมกลุ่มผู้หญิงนะคะ ที่ทำงานมาหนักที่เหนื่อยมากล้าแล้วก็มาพักผ่อนที่ตราดมาชาร์จแบตเตอรี่นะคะ มาร่วมกันทำอาหารเพื่อสุขภาพ แล้วมารู้จัก เอ่อ แหล่งที่เขาเรียกว่าเขาเล่าว่าหาดทรายดำของเราสำหรับกลุ่มผู้หญิงเป็นยังไง ซึ่งในการปั่นจักรยานสามเกาะนี่เหมือนกัน ก็จะมีกลุ่ม Lady Journey นะคะ ก็จะลงมา เอ่อ มาร่วมสนุกสนานกับนักปั่นจักรยาน แล้วก็มี เอ่อ นางฟ้านางฟ้านักปั่นนะคะ มาร่วมด้วย ซึ่งตรงนี้ในปีหน้าเนี่ยเราจะมีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกาะช้าง Outdoor Fest ซึ่งรวมเอากิจกรรมในการ เอ่อ เล่น Outdoor ทั้งหมดมารวมกันไว้ที่เกาะช้างนะคะ
จังหวัดตราดเชิญนักวิ่งร่วมกิจกรรม Run for ตราด Mini Half Marathon ยี่สิบ ธันวาคมนี้ นายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมกิจกรรม Run for ตราด ที่ห้องประชุมสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราด นายฐกัดชัยเกียรติอัมพรท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดเปิดเผยว่าจังหวัดตราดโดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดและโรงพยาบาลกรุงเทพตราดกำหนดจัดกิจกรรม Run for ตราด Mini Half Marathon วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ สวนรุกขชาติ ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัด และส่งเสริมการออกกำลังกายของเยาวชน ประชาชนและนักท่องเที่ยว ให้รู้จักจังหวัดตราดมากยิ่งขึ้นผ่านกิจกรรมกีฬา สำหรับการจัดกิจกรรม Run for ตราด Mini Half Marathon แบ่งออกเป็น สอง ประเภทคือ Fun Run ระยะทาง สี่จุดสาม กิโลเมตร ประเภท Mini Half Marathon สิบจุดเจ็ด กิโลเมตร ทั้งสองประเภทเป็นรุ่นทั่วไปจำกัดอายุและสูงวัย ทั้งชายและหญิงไม่เสียค่าสมัคร โดยผู้สนใจสามารถสมัครหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สี่ สาม สาม หก เก้า หรือที่โรงพยาบาลกรุงเทพตราด โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า ห้า สอง เจ็ด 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 ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายในเวลา ห้านาฬิกา
ขอเชิญร่วมสร้างบุญ สั่งจองวัตถุมงคลยิ่งใหญ่แห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เหรียญเสมาเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ รุ่นบารมีอาภากร ปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ชื่อดัง วัตถุประสงค์เพื่อจะสร้างเหรียญเสมาเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ รุ่นบารมีอาภากร เพื่อหารายได้สมทบทุน สร้างอุโบสถใต้พระองค์ใหญ่ ณ สำนักสงฆ์อ่าวสลัด อำเภอเกาะกูด จังหวัดตราด ประธานจัดสร้างฝ่ายสงฆ์ พระเทพสุเมธมุนี ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด และเจ้าอาวาสวัดโยธานิมิตร ประธานฝ่ายฆราวาส นายณรงค์ธีระจันทรางกูล อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดตราด วาระหนึ่ง พิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว โดยพระอาจารย์ไพรวัน ชยทัตตโต ที่หน้าพระบรมรูปเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ณ ที่พักสงฆ์หาดทรายแดง ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด วันศุกร์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาที วาระสอง พิธีมังคลาภิเษกและพุทธาภิเษก เหรียญเสมาเสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ณ อนุสรณ์สถานยุทธนาวีเกาะช้าง อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด วันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาที สนใจสั่งจองได้ที่ ศูนย์สั่งจองจังหวัดตราด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ คุณอมร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หก เก้า เก้า เก้า
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง